สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 17 มิถุนายน 2568 ค่ะสำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำปรับตัวลดลงหลุดระดับ 3,400 เหรียญลงมา หลังจากที่มีข่าวทางอิสราเอลสามารถควบคุมน่านฟ้าของอิหร่านได้ โดยอิหร่านได้ส่งสัญญาณชัดเจนถึงความต้องการที่จะลดระดับความรุนแรง และพร้อมที่จะกลับเข้าสู่โต๊ะเจรจาโครงการนิวเคลียร์กับสหรัฐอีกครั้ง เงื่อนไขสำคัญเพียงข้อเดียวที่อิหร่านเสนอคือสหรัฐอเมริกาต้องไม่เข้าร่วมปฏิบัติการโจมตีของอิสราเอล ขณะที่อิสราเอลเปิดเผยว่าประธานาธิบดีทรัมป์แสดงท่าทีไม่ต้องการให้สหรัฐเข้าไปพัวพันกับการสู้รบโดยตรง แต่กองกำลังสหรัฐได้ให้การสนับสนุนทางด้านการป้องกันแก่อิสราเอลอย่างเต็มที่ผ่านการใช้ระบบต่อต้านขีปนาวุธที่ทันสมัยทำให้โดยรวมนักวิเคราะห์มองว่าภาพรวมของอิหร่านไม่ได้แข็งแกร่งมากนัก ในทางกลับกันการบรรลุเป้าหมายของอิสราเอลเป็นไปได้ด้วยดีในการทำลายหน่วยรบต่างๆของอิหร่านทำให้เมื่อวานนี้ราคาทองคำมีบางช่วงหลุดระดับ 3,400 เหรียญลงมา และเช้านี้กลับมายืนแถวบริเวณ 3,400 เหรียญ และมีการเหวี่ยงตัวอยู่ในขณะนี้ ด้านดัชนีดอลลาร์อ่อนค่าลงจากเมื่อวานเปิดที่ระดับ 98.26 จุด และเคลื่อนตัวระหว่าง 97.68 ถึง 98.36 จุด ขณะที่เช้านี้อยู่ที่ระดับ 98.17 จุด ขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐเมื่อวานนี้ได้แก่ Empire State Manufacturing Index ออกมาลดลงจากที่คาดการณ์ ขณะที่วันนี้มีตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐได้แก่ Core Retail Sales Month on Month คาดการณ์ว่าจะออกมาเพิ่มขึ้นจากเดิม ขณะที่ Retail Sales Month on Month คาดการณ์ว่าจะออกมาลดลงจากเดิม ในส่วนของกองทุนทองคำ SPDR เมื่อวานนี้ซื้อเข้า 1.44 ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ 941.93 ตัน ด้านน้ำมันดิบ WTI ส่งมอบเดือนกรกฎาคม ลดลง 1.66% ปิดที่ 71.77 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ขณะที่สัญญาน้ำมันดิบเบรนท์ออกส่งมอบเดือนสิงหาคม ลดลง 1.35% ปิดที่ 73.23 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำในระยะสั้นมีความผันผวนค่อนข้างมาก ตามเนื้อข่าวของสงคราม แต่ยังคงเป็นลักษณะของการเกิด Higher High และ Lower Low โดยราคาทองคำจะกลับมาทำฟอร์มปรับฐานใหม่ระหว่าง 3,380 ถึง 3,410 เหรียญ โดยวันนี้ราคาทองคำจะมีกรอบแนวรับที่ระดับ 3,380 เหรียญ และแนวต้านที่ระดับ 3,415 เหรียญ สำหรับ Gold Line Future คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ 3,390 เหรียญ และแนวต้านที่ 3,425 เหรียญ และ Gold COMEX คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ 3,400 เหรียญ และแนวต้าน 3,435 เหรียญ ในส่วนของราคาทองคำไทยจะมีแนวรับระยะสั้นที่ 51,800 บาทต่อบาททองคำ และมีแนวต้านระยะสั้นที่ 52,400 บาทต่อบาททองคำ สำหรับแนวรับที่ 1 ในวันนี้ 3,380 เหรียญ แนวรับที่ 2 3,350 เหรียญ แนวต้านที่ 1 3,415 เหรียญ และแนวต้านที่ 2 3,445 เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ